อ๋อนี่สองเบิ้ลอีกแล้วสองเบิ้ล
แถมมีแถมว่าระฆังนี้มีหลายเสียง
ฮะ อันนี้ถ้าเป็นสนุกนี่
เด้ง
ฟาวนะฟาวเพราะว่าแทงมันโดนสองที
ฟาว แทงสองครั้งไม่ได้ไม่ได้ฟาวอ่ะนี่ระฆังนี่แม่นเลยทีเดียวแป้ง
แม่นไหมแป้งเลยนะ
แล้วก็มีเสียงพักพวกแง่ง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 ตามมาไม่มาเดี่ยวค่ะ <laughs> เอามาเป็นหมู่
เอกลักษณ์ไทยนำสมัยอยู่เสมอนี่คือเอกลักษณ์กับคำว่า
อะไรบ้างอะเอกลักษณ์ไทยอะ
เอกลักษณ์นี่คือมันเป็นเอกแปลว่าหนึ่งลักษณะอันเป็นหนึ่งคือมันเป็น unique อะ
ภาพที่เห็นชัดได้ของไทยเนี่ย
เป็น unique อะเป็นเอกลักษณ์ของเราถูกไหมฮะ
ที่เป็นหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
ในนี้พูดเยอะแยะมากมายเรื่องการยิ้มเรื่องอะไรทั้งหลายนี่เป็นเอกลักษณ์ไทยถูกไหม
แม่บัวทองแม่บัวทองขึ้นมายิ้มสารพัดยิ้มโอ้โหแม่
แม่บัวทอง ใช่ไหม เราพูดถึงวิทยากรหน่อยเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยดูจากคลิปปั๊บพี่แอนนี่ต้องรู้เยอะเพราะว่าเนื่องจากเป็นคนดำเนินรายการเป็นคนเชิญด้วย
ยิ้มเยอะ เป็นคน เชิญเข้ามาเป็นตัวตั้งตัวตีหยิบตรงโน้นหยิบตรงนี้มาใส่จานอร่อยกันเลย
ถูกไหมฮะ ท่านผู้ชมเห็นจากคลิปเก่าเนี่ยนะผมเองก็บอกเลยนะครับเรายังงงเลยบางคนที่เป็นวิทยากรนี่พี่แอ้ไปโทษทีนะ
ค่ะ เชิญมาได้ยังไง
เชิญมาได้ยังไง
แล้วเป็นใครอยู่ที่ไหน
เนี่ยบางทีต้องอธิบายให้คนรู้หน่อยเพราะว่าบางทีมาถึงวันนี้ปั๊บภาพมัน คนละอย่างแล้ว
หายไปแล้วหรือเขาเลิกลาไปแล้วมั้งหรืออะไร
แม่บัวทองนี่หลายๆคลิปเราได้เห็นแล้วล่ะเราจำได้แล้วแม่บัวทองพัฒนธรรบุตรเนี่ยนะ
ค่ะ คุณแม่บัวทองนี่เป็นนักพูดและเป็นอาจารย์
วันนี้ท่านก็ bye bye ไปแล้วนะ
บายบายไปแล้ว
ต่อมาเนี่ยน่าสนใจมากเลยคืออาจารย์ธรรมรงค์เพชรสุนทรใครอะ
โอ้นี่นักจัดรายการวิทยุ
ใช่ไหม
นักจัดรายการวิทยุสไตล์พูดเหมือนลูกทุ่งเหมือนกับ
เสียงเป็นเอกลักษณ์
ผู้ใหญ่คนหนึ่งเมื่อ30 ปี20 กว่าปีที่แล้วนะ
อารมณ์ดีพูดช้าๆ
พี่ฟังรายการวิทยุแล้วพูดสม่ำเสมอสไตล์ลูกทุ่งฟังแล้วมีเจ็บนิดๆ
รายการที่ดังมากของอาจารย์ธรรมรงค์เพชรสุนทรก็คือรายการลืมไม่ลง
หรือไม่ลงจริงๆลืมไม่ลงจริงๆอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆอาจารย์ทำลงก็หยิบมาอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆอาจารย์ก็แซวจิกๆย้ำๆจิกๆเข้าไปหน่อย
นี่พี่เป็นคนที่ดึงข้ามสื่อถูกไหม
ถูก
ก็คือจากคนที่อยู่ในสื่อวิทยุไม่มีใครเห็นหน้าสมัยก่อนไม่มีใครเห็นหน้าได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว
ไม่มี พี่ฟังรายการวิทยุไงเป็นคนชอบฟังรายการวิทยุ
แล้วไปเชิญมาออกรายการโทรทัศน์
นิมนต์มาเลย
โอ้แล้วโทษแล้วเขาเอาจากคนโทรทัศน์ไปออกวิทยุบ้างไหม
นิมนต์ ไม่ค่อยเพราะเขาจัดเดี่ยวเขาทำมาหากินได้สะดวกกว่านะ อย่างพี่เชิญคุณหนหวยเงี้ยมา
เมื่อก่อนนี่มีบางเทปเป็นหนหวย
จัดรายการวิทยุอาจารย์อาประโมทสัชชุกรเงี้ย
ซึ่งอยู่กรมประชาสัมพันธ์
มีแต่เสียงออกทีวีแฟนคลับทั่วเมืองเอามาเห็นหน้ากันหน่อยสิเป็นไร
นี่ อีกคนหนึ่งที่เรารู้จักเมื่อกี้นี่อาจารย์ธรรมรงค์เพชรสุนทรใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนหนึ่งคนก็จะงงไอ้นี่ยังดูสาวๆอยู่เลยนะ
เด็กเลย
ชุติมาเพ็งสุดเนี่ยนะแต่จริงก็คือชื่ออ้วนใช่ไหม
น้องอ้วน
น้องอ้วน
แชมป์โต้คารมมัธยมศึกษา
อ๋อเหรอ
รู้สึกจะปีที่2เรื่องอะ
อ๋อ
จากโรงเรียนจากนครศรีธรรมราช
อ๋อ
โอ้โหจังหวัดเขาจัดเอิกกระเริกต้อนรับมากเลยว่าได้สร้อยคอทองคำทุกคนนะทั้งทีมนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาจะรุ่นเดียวกันกับ
ณัฐวุฒิสายเกลือ
รู้จักไหม
พอเรารู้จักสิ
นี่เขาเพื่อนรักกันด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะแล้วก็มีอีกคนพี่จำชื่อไม่ได้นะทีมของ นครศรีธรรมราชที่เป็นแชมป์โต้
อ่าอ่า
คารมมัธยมศึกษาเนี่ย3 คน
เออ อ่า
ดังมาก จังหวัดใช้งานกันพลุกพล่านเลยแหละตอนนั้นนะคะ
เออตอนนั้น คลิปเราไม่ได้มีออกมาออกนะใช่ไหมตอนที่โต้คารมเพราะว่าโต้คารมบางทีจะไม่ได้มาออกรายการใหญ่ใช่ไหมตอนนั้น
บางที
บางทีใช่ไหมฮะ
หยิบดาวมาออกรวมดาวค่ะหยิบ
มีบ้างแต่ตอนที่แข่งชิงกันเนี่ยไม่มีถูกไหมฮะเออ
ไม่มีแต่เราเก็บเทปไว้นะ
เราเก็บเทปไว้ใช่ไหมเดี๋ยววันหนึ่งอาจจะได้ดูก็ได้นะ
เราเก็บเทปไว้ อยากย้อนไปดูอดีตตัวเองนุ่งขาสั้นก็ไม่เลวนะ
อ่า
แล้วก็จะ อ้วนนี่ตอนหลังเขาเติบโตขึ้นมาเขาจบจุฬานะคะ
อืม
แล้วก็ไป
ทำงานบริหารด้วย
ทำบริหารตอนเขาอยู่จุฬาเขาอยู่ชมรมโต้วาที
อ๋อ
อ้วนทุเรียนอะไรนี่เขาไป
อ่าอ่าอ่า
tag team กันในจุฬาเลยเป็นทีมจุฬา
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ต่อจบออกมาปั๊บเขาก็ได้ทำงานใหญ่โตเลยนะเป็นผู้
อืมอืม
บัดนี้เนี่ย ลาออกตำแหน่งสุดท้ายคือผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทใหญ่ระดับอินเตอร์บริษัทหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ออกมาทำส่วนตัวเองละตอนนี้ค่ะ
เก่งมาก อ่า มีครูพยงมุกดานี่เราได้เคยเห็นคลิปท่านแล้วนะฮะศิลปินแห่งชาติ
ครูพยงมุกดานี่ ก็ ศิลปินแห่งชาติก็เห็นจากฝีไม้ลายมือแล้วก็ทำงานเรื่อง รณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ด้วยกันก็เลยถือโอกาสเรียนเชิญครูมาร่วมรายการเราอย่างว่ารายการมันดังอยู่แล้วอะ
อ่า ดังเออนะ
ใช่ไหมคะบางคนบอกอุ้ยเอาละโดนคุณกรรณิกาเอาขึ้นเขียงละมาฆ่าละบอกไม่หรอกค่ะเดี๋ยวเราจะมีคนค่อยๆแนะนำ4 นาทีเอง
เออ
สุดท้ายก็ได้เกิน4 นาทีอีกแต่ละท่านเตรียมมากันเนี่ย
เออนะฮะ แล้วปรากฏว่าในเทปนี่ครูพยงมุกดานี่ร้องเพลงนะ
ไม่พอนะ
วอนวอนวอนซะแล้ว
ออกมาเต้นด้วยนะออกมาเต้น
<laughs> วอนวอนวอนซะแล้ว
ตอนนั้นครูนี่ประมาณเกือบ 70มั้ง
ธรรมดาครูลูกทุ่งอ่ะใช่ไหมเพลงลูกทุ่งของครูพยง
นี่มาร้องพี่เบิร์ดเลยนะ
เออ
วอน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 ซะแล้ว
วอนวอนซะแล้วเอออย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเออเข้าท่าดีนะแล้วก็นี่
ค่ะ แล้วเต้นด้วย
เออทอดทองดีทอดทองดีใช่ไหมทอดทองดีนี่
ทอดทองดีฝรั่งผมยาว
แล้วในนี้บอกพูดถึงเรื่องดนตรีไทยนี่เอกลักษณ์โอ้โห
โอ้โห
มีทุกอย่างเครื่องมือเครื่องไม้
ของแต่ละภาคทอดไปรู้มาหมด
โอ้โห
แล้วที่สำคัญทอดทำซีดีหลายเพลงมากเอาคนพิการมาร่วมขึ้นเวทีร้องเพลงอัดเสียงเหล่านั้นพี่จำได้มันรู้สึกบางเพลงเนี่ยที่เขาร้องเนี่ยในชุดจังหวะแผ่นดิน
เออ
เพลงชื่อชุดที่เขาทำนะจังหวะแผ่นดินว่าไปแต่ละ
อ่า
ภาคนั้นภาคนี้มีจังหวะยังไงจังหวะเพลงภาคนี้ยังไง เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องดนตรีภาคนี้เป็นยังไงภาษาเป็นยังไงเขาแจงมาในรายละเอียดหมดเสียดายจังเลย เขา
เราไม่มีคลิป
ไม่ใช่ค่ะคือเขาไม่สามารถเติบโตขายเป็นซี้ดีล้านล้านแผ่น
โอ เออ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 
คน วิวเขาเป็นล้านวิวไม่
เออ
เขาทำไปเนี่ยทำเพื่อปลุกสำนึกและค้นคว้าให้เป็นสมบัติของวัฒนธรรมไทย
เออ โอ้สุดยอดแล้วก็เนี่ยอาจารย์อภิชาติดำดีนี่สัญลักษณ์ของเอกลักษณ์ไทยเลยถูกไหม
ค่ะ อือหือใช่เลย
ก็คือเรื่องของวรรณกรรมถูกไหมกัน
วรรณกรรมและท้องถิ่นด้วยแล้วก็ส่วนกลางด้วย
อ่าท้องถิ่นถูกไหมฮะ อ่า เพราะนั้นแสดงว่าวิทยากรที่เลือกมานี่เข้ากับเรื่องเลยนะ
เข้าแล้วก็เราจัดมาให้เหมาะเลยไงว่าใครถนัดเรื่องนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใครถนัดอันนี้ต้องเวทีนั้นเวทีนี้เวทีนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผมชอบอาจารย์อภิชาติก็คือในคลิปนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
บอกว่าอะไรครับประเทศไทยเมืองไทยของเรามีภาษามาอย่างน้อย700กว่าปีตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชถูกไหม 700กว่าปี
พ่อคุณคำ ค่ะ ค่ะ
แล้วขอโทษทีรัฐธรรมนูญฉบับแรกก็คือหลักศิลาจารึก
นั่นแหละ
ถูกไหมฮะหลักศิลาจารึกบันทึกไว้อยู่ในทุกอย่างนี่ถูกไหมฮะ
ไม่สามารถ หิน
อยู่ในหิน
ค่ะ
แล้วรัฐธรรมนูญฉบับแรกก็จะไม่มีใครไปฉีกรัฐธรรมนูญ
เพราะว่าเป็นหินจารึกในแผ่นหิน
ใครจะฉีกใครจะฉีกหลักศิลาจารึกได้ล่ะถูกไหมครับ
ฉีกรัฐธรรมนูญ มิบังอาจ
โอ้อันนี้ถือว่าสุดยอดมาก
แต่ทุกวันนี้มันเขียนลงบนกระดาษก็เลยฉีกกันเป็นว่าเล่นเลย
สมัยนี้ก็ต้องเขียนนี่ลักษณ์อักษรเงี้ย
สวย
ถูกไหมฮะ
นี่แล้วพี่ชอบอีกอย่างหนึ่ง พี่เพิ่งรู้ว่าสิวกับฝีต่างกัน
โอ
<laughs> อาจารย์ออกชาติ
้ ไอ้ตรงนี้สุดยอดเลยนะ
แกะนี้แบบโอ้โหเท่ระเบิดมากเลย
ว่าคุณทอดทองดีบอกว่าเพลินมีสิวที่ก้น
มีสิวที่ก้นฝรั่งเรียกไม่ถูกฝรั่งเรียกไม่ถูกว่า จะขยับหน่อยได้ไหมที่นั่งเจ็บเนี่ยตรงเนี้ยนั่งรถสองแถวไปก็บอกขอโทษผมมีสิวที่ก้น
ได้ไปเรียกเป็นสิว มีสิว
ทอดอุตส่าห์กระซิบกับคนข้างๆที่ไหน
จากนั้นก็พูดกันต่อไปหมด
รู้ได้ทั้งตำบล ว่าทอดมีฝี โอ้โหทอดบอกแน่มาก
อายมาก
เอกลักษณ์ของไทยนี่ดูแลเอาใจใส่กันดีมาก <laughs> กระซิบนิดเดียวรู้กันทั้งตำบล
แต่อาจารย์พิชาติมาแก้ไขว่าอย่าไปเรียกสิวถ้าที่ก้นเนี่ยให้เรียกว่าฝี
ให้เรียกฝี ที่หน้าต่างหากที่เรียกว่าสิว
แต่ว่าอาจารย์ก็เก่งแข่งนะบางทีคนเลยสับสนว่าตรงไหนเป็นก้นตรงไหนเป็นหน้านะ
อ้าว
ถูกไหม
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> อ้าวนี่ไงในเทปก็บอกนะ
อ๋อในเท
ใช่ไหม
ปยาว
แต่ภาษาไทยมันสุดยอดกว่านั้นอีกนะพี่
คือ
อันนี้พูดถึงตรงก้นเนี่ยนะ มันก็จะมีเนี่ยมันก้นเนี่ยไอ้คำว่าตูดนะโทษนะ
ค่ะ
ตูดเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ตูดนี่ก็คือจุดสุดท้ายถูกไหมฮะ
เออ ค่ะ
ตูดคือก้นนี่เป็นส่วนรวมตูดเป็นส่วนปลายมัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงตูดมันก็จะปล่อยลมออกมาได้
ใช่
ถูกไหมเรียกว่าผายลม
ใช่ ผายลม
ทีนี้เวลาผายลมนี่ก็คือการที่ลมมันออกมาจากตูด
ปูดออกมา
ในสุดสระอูหลุดไปไงเหลือตดไงฮะถูกไหม
<laughs> ที่มาของคำนี้เหรอ
เพราะฉะนั้น ภาษาไทยเราเนี่ยละเอียดนะ
อ๋อ เออเข้าใจคิดคำขึ้นมานะว่าถ้าลมออกมาตรงนั้นให้ใช้คำว่า
ถูกไหม ตดไง
เออเพราะมันออกมาจากตูด <laughs> พอมันพ่นทีเดียวสระอูหายไปเออฉลาดคิดนะ
ถูกไหม ถูกไหมอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามันออกมาจากปากอะ
ออกไปจากปากมันก็เรียกว่านี่ไงผายลมมาทางปากเลย
ไม่แต่คือบางคนเนี่ยออกมาทางปากออกมาทางก้นเนี่ยเหมือนกันเลยกลิ่นเดียวกัน
กลิ่นเดียวกัน
เน่าทั้งตำบลเลยเนี่ยนะโอ้เอา
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงภาษาไทยนี่มันเป็นเอกลักษณ์ที่เขาพูดเนี่ยนะซึ่งเราก็จะมองเห็นว่าเฮ้ยภาษาไทยเนี่ยนะมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเป็นเอกลักษณ์ของเราถูกไหม
เอกลักษณ์หนึ่ง เออฮะ ซึ่งนอกจากยิ้มแล้วยังมีอะไรเน่าๆออกมาจากปากคนไทยได้อีกนะ
ยิ้มเนี่ยที่อาจารย์บัวทองพูดถึงเรื่องยิ้มมันมีหลายอย่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าบางคนยิ้มแบบยิ้มแย่ๆ
อืม
เจอหน้ายิ้มยิ้มเงี้ย คือยิ้มไม่จริงใจใช่ไหม
ไม่จริงใจ
ยิ้มแบบคนยิ้มแบบยิ้มเยาะเย้ย
ยิ้มเยาะ
ยิ้มเยาะใช่ไหม
ยิ้มสารพัดยิ้มในหน้า
ยิ้มสารพัดยิ้มยิ้มในหน้าถูกไหมฮะ
ยิ้มในหน้าฮะ
ยิ้มในหน้าซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์เราจริงๆเลยนะ
ฮะ แล้วยิ้มแบบหน้าตามีเล่ห์กล
ถูกไหม มีเลขกลถูกไหม
ฮะแล้วยิ้มอะไรอีกอะยิ้มแห้ง
คือ
ยิ้มแห้งนี่ตอนปลายเดือนอย่างนี้แหละ
ที่ดีมากคือยิ้มเนี่ยเป็นการลงทุนที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ไม่ต้องมีใครต้องเติมน้ำมันยิ้มมีไหม
ลงทุนน้อยที่สุด ไม่มี
นะ
ไม่มีไม่มีใครต้องไปขัดไปตกแต่งไม่มีให้ยิ้มสวยยิ้มไม่สวย
มันออกมาเท่านั้นเองถูกไหม
ออกมาจากหัวใจ
แล้วนี่เป็นจุดสุดท้ายที่แบบคนจะมองเห็นได้ความรู้สึกสัมผัสเลยถูกไหมฮะ
แล้วมันก็สัมพันธ์กับสายตานะ
ใช่เลย
ถ้ายิ้มออกมาจากปากกับตาไม่ตรงกันเขายิ้มว่า
ถูกต้อง
ปากไม่ตรงกับใจ
มันสามอย่างมันมาด้วยกันนะท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่า หน้าตาปากแล้วก็ในใจ
หัวใจ
เขาบอกถ้าเมื่อใดก็ตามเราหน้ายิ้มเนี่ยคำพูดจะยิ้ม
อ๋อ
อันนี้นะหน้ายิ้มคำพูดยิ้มถ้าหน้าบึ้งคำพูดจะบึ้ง
ค่ะ ค่ะ
มันจะมาด้วยกัน
อ๋อค่ะ
มีใครหน้ายิ้มแล้วพูดเรื่องบึ้งได้ไหม หน้ายิ้ม แย่จริงๆแย่มากเลยมันทำยากนะ
ยากมาก
หรือว่าหน้าบึ้งแล้วจะพูดยิ้มยิ้มก็ไม่ได้ถูกไหมหน้าบึ้งมันสบายดีเหรอไม่ก็มันทำยากนะถูกไหมครับ
อย่ายุ่ง ไอ้บ้า ไอ้บ้า
เพราะฉะนั้นหน้า
พูดบ้าๆถามบ้าๆเออเห็นเลยนะขมวดหมดเลยนะเออ
ใช่ไหม มาทันทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปด้วยกัน
อืม โอ้เราไม่รู้ตัวด้วย
จงกำหนดคำพูดและความรู้สึกดีๆด้วยการยิ้มก่อนครับมันจะทำให้คำพูดของเรายิ้ม
นั่นคือด่านหน้าที่จะเรียกมนุษยสัมพันธ์นะคะ
เดี๋ยวพอพักเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่ออีกนะ
โอ้
มีเรื่องหลายเรื่องที่จะคุยเรื่องเอกลักษณ์ไทยนำสมัยอยู่เสมอจริงๆ